สวัสดีครับ วันนี้เอาไป ห้า ท่านะครับ ฝึกแกนกลางลำตัวนะครับ เอาแบบว่าเล่นที่บ้านได้ดีกว่าเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมมาให้นะครับ เอา ห้า ท่าที่ผมชอบใช้นะครับ ชอบฝึกนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มพวก plank พวก full plank alternate plank ต่างๆนะครับ ลองดูนะครับ น่าจะเล่นได้แล้วก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรวมมาให้หมดเลยนะครับ ก็ในหลักเราจะเน้นในเรื่องของแกนกลางลำตัวท้องขาแขนบ้างก็คือได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นใครทำตามได้คนนั้นแข็งแรงนะครับ พร้อมหรือเปล่านะครับ ถ้าพร้อมเดี๋ยวไปเล่นด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นนะครับ เป็นเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อน โดยจะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นนางแบบนะครับ สาธิตให้ดูนะครับเนี่ยเหนื่อยสภาพเหนื่อยมากๆนะครับ โอเค เริ่มท่าแรกนะครับ ใช้ดัมเบลนะครับ วางไว้ข้างหน้าสองลูก หรือว่าไม่ต้องมีก็ได้นะครับ วางเข่ากับมือขนานกัน ขึ้นมาเป็น full plank แล้วเอามือซ้ายแตะดัมเบลขวา มือขวาแตะดัมเบลซ้าย ช้าๆ เกร็งท้อง เกร็งแกนกลางลำตัว ลองดูครับ ช้าๆ ยกมือสูงๆ เอามือ cross กันนะครับ เป็นกากบาทเห็นไหม ไม่ต้องงอแขนนะครับ ให้ข้อมือกับหัวไหล่เนี่ยขนานกัน ลองฝึกดูมันจะตึงๆตรงท้องนิดนึงนะครับ ผู้หญิงก็เล่นได้นะ บางคนเล่นไม่ได้ก็อาจจะต้องใช้ระดับเบาะที่สูงขึ้นนิดนึง วางมือไว้บน step ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นระดับพื้นได้ก็จะง่าย อุปกรณ์ก็จะน้อยเห็นไหม แตะซ้าย ดัมเบลขวา แตะขวา ดัมเบลซ้าย เอา cross กันเป็นกากบาท ลองฝึกดู ฝึกแยกประสาทนิดนึง เราจะค่อนข้างสับสน ลองฝึกดู เอาท่าที่มันแบบไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย นี่ผมจะเริ่มก่อนนะครับ ผมเล่นท่านี้สามเซต ท่าละหนึ่งนาทีนะครับ เล่นหนึ่งนาที พักหนึ่งนาที แล้วหนึ่งต่อหนึ่ง ลองดูลูกค้าทำได้ถูกไหมครับ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็มีแกนกลางลำตัวที่ดีนะ ก็เลยเลือกเคสนี้มาเป็นตัวอย่างดูนะครับ แตะให้ถึงนะครับ พยายาม set up ดีๆนะครับ เราจะขวดน้ำวางแทนก็ได้นะครับ จะเอาขอบเตียงก็ได้ ขอบเก้าอี้ก็ได้ ได้หมดนะครับ หรือว่าไม่ต้องมีวัตถุก็ได้ แค่ยกแขนก็โดนเหมือนกันนะครับ สังเกตดูข้างล่างไม่ขยับนะครับ ขยับแค่ข้างบนนะครับ โอเคไหม อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะครับ สามเซต ท่าละหกสิบวินาทีนะครับ พักหกสิบวินาที โอเค ต่อไปท่าที่สองครับ ท่าเมื่อกี้เราเอามือ cross กันถูกไหมครับ คราวนี้เราก็จะทำเหมือนเดิม แต่เราจะยกขาไปด้วยนะครับ ก็คือเราจะทำสลับกันนะครับ มือขวาเท้าซ้าย มือซ้ายเท้าขวานะครับ อย่ายกค้างนาน เพราะว่ามันมีการทรงตัวที่ยาก สังเกตไหม มือที่อยู่ข้างล่างคือมือข้างเดียวนะครับ ถ้าเรายกมือกับเท้าข้างเดียวกันจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องสลับกัน ต้อง cross กันนะครับ เล่นช้าๆ เรามองไปข้างหน้าดูช้าๆ ยกมือซ้ายกับเท้าขวานะครับ ถ้าเรายัง control ไม่ได้เราพยายามหาเอามือเนี่ยไปแตะวัตถุอันนึงก็ได้ หรือว่าดัมเบลลูกเดิมก็ได้นะครับ ค่อยๆไปนะครับ แตะแล้วก็ค่อยๆวาง ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับ ลองฝึกดูแรกๆมันจะทรงตัวไม่ค่อยได้ เพราะว่าเราไม่เคยใช้กล้ามเนื้อส่วนนี้ มันไม่สมดุลถูกไหมครับ เราว่าเราต้องทำบ่อยๆนะครับ มันจะเริ่มแข็งแรงนะครับ ทำกับเวลา ลองดูซิ อันนี้ลูกค้าจะเล่น หกสิบ วินาที ถามว่า คนดูจะเล่นได้ไหมไม่ได้ก็เล่นสามสิบก็ได้ นะครับหรือว่าซ้ายนับหนึ่งขวานับสองก็ได้เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป balance ดีๆยกมือสูงยกเท้าต่ำก็ไม่ balance ยกขาสูงเกินไปก็ไม่ balance เห็นไหมต้องช้าๆอย่าเล่นเร็ว นะครับอันนี้ผมไม่ได้กอเลยนะครับปกติเลยนะครับหกสิบวินาทีสามเซตนะครับเล่นหกสิบพักหกสิบช้าๆ balance ดีๆนะครับ เล่นเรื่อยๆเราจะเริ่มคล่องขึ้นจะเริ่ม flow ขึ้น นะครับหัวไหล่ข้อมือขนานกันก้นไม่โด่งนะครับอันนี้คือระยะที่โอเคนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงคนนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับเหงื่อเต็มหน้าเลยนักเรียนนะครับท่าต่อไปผมจะใช้เป็น elbow plank elbow ก็คือข้อศอกนะครับวางศอกขนานหัวไหล่เลยตรงๆก้มหัวลงแล้วยกก้นขึ้นอย่างนี้แล้วก็กลับมาท่า elbow plank เหมือนเดิมแค่นี้ทำไปเรื่อยๆนะครับเคลื่อนไหวถ้ามันยากก็เหยียบขามาข้างหน้าหน่อย นะครับก้นก็จะโด่งได้ง่ายนะครับลองเซตระยะดูเอาที่โอเคเวลาทำมันจะไม่ค่อยฝืนนะครับลองดูนะตรงเห็นไหมยกก้นขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับทำแบบนี้สักยี่สิบครั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าสายแข็งอยากจะเล่นแบบฝึก endurance ความทนทานนะครับจับเวลาง่ายๆเล่นหกสิบวินาทีรู้เรื่อง นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วนะครับเคลื่อนไหวช้าๆเพราะว่าเวลาเราเคลื่อนไหวช้าๆเนี่ยโอกาสบาดเจ็บก็จะน้อยนะครับมันจะ support แล้วก็ค่อนข้าง safe กว่า อย่าไปกระชากกระตุกจะไปเล่นเร็วนะครับไม่ต้องกระแทกลองดูนะครับล็อกมือนิ่งๆนะครับถ้าใครที่ไม่มี ความแข็งแรงเรื่องข้อศอกนะครับลองหาเบาะมาลองดู หาเสื่อโยคะก็ได้นะครับบางคนก็สามารถเล่นกับพื้นได้เลยนะครับแล้วแต่คน นะครับลองดูนะครับเวลาผ่อนตัวตรงหายใจเข้า เวลายกก้นขึ้นเวลาออกแรงขึ้นเนี่ยหายใจออก นะครับช้าๆเวลาเล่นท่านี้พยายามใส่รองเท้านิดนึงไม่ต้องเท้าเปล่านะแนะนำเพราะว่าตัวมันจะลื่น นะครับออกกำลังกายพยายามใส่รองเท้า safe ๆไปก่อน นะครับลองดูสักสามเซตเห็นไหมเหนื่อยนะเนี่ยถ้าผมซูมไปนี่เหงื่อเต็มหน้าเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับท่านี้ลองดูนะครับคนที่ตัวแข็งก็ทำได้คนตัวอ่อนก็ทำได้ นะครับความยากมันอยู่ที่เวลาในการพักแล้วก็ระยะเวลาในการฝึก นะครับบางทีหนึ่งนาทีอาจจะง่ายเกินไปบางคนก็ได้นาทีครึ่งนักกีฬาเก่งๆก็ได้สองนาที นะครับแล้วแต่คนอันนี้บอกไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาทดสอบร่างกายดูก่อนช่วงแรกว่าใครแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับท่านี้ไม่ยากเลยครับเป็นอีกหนึ่งท่าที่แนะนำให้มือใหม่ฝึกนะครับทำท่า plank ธรรมดาแล้วก็พักเข่าหนึ่งข้างแล้วก็กลับมา plank เหมือนเดิมแล้วก็พักเข่าหนึ่งข้างนะครับลองเริ่มจาก full plank ก่อน full plank คือการใช้มือ elbow คือใช้ศอกถูกไหมให้หัวไหล่กับข้อมือขนานกันตรงกันแล้วก็ค่อยๆเอาเข่ามาวางทีละข้างสลับกันแบบนี้ นะครับไม่ต้องนับเล่นเป็นเวลาดีกว่านะครับลองดูหกสิบวิ พักหกสิบวิสามเซตนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับท่านี้ไม่ไม่ยากนะนะครับลองดูก่อนว่าเราจะไหวหรือเปล่าข้อมือเราแข็งแรงไหมน้ำหนักตัวเราเนี่ยเราสามารถ support ได้ไหมแบกรับได้ไหมถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องเล่นบนพื้นที่ที่สูงขึ้นนะครับถ้าข้อมือสูงกว่าระดับเท้าเนี่ยก็จะง่าย มือสูงขึ้นบน step บนเบาะบนเตียงบนกำแพงมันก็จะง่ายขึ้นลองฝึกดูค่อยๆไปนะครับเอาเข่าแตะนะครับเหมือนการพักเลยนะครับทำเป็นเวลานะรับรองรู้เรื่อง นะครับ เรียกว่าไงเดี๋ยวไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ แต่แนะนำส่วนมากท่านี้เวลาฝึกนักเรียนเนี่ยจะทำได้ทุกคนนะครับ ไม่มีคนไหนทำไม่ได้ยกเว้น มีปัญหาข้อมืออยู่แล้วนะครับ รับแรงกระแทกไม่ได้บาดเจ็บอะไรแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งท่าที่ฝึกความแข็งแรงในเรื่องของแกนกลางลำตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไป เดี๋ยวท่าสุดท้ายผมจะให้เน้นหน้าท้องเป็นหลักละกันนะครับ ผมอาจจะใช้ดัมเบลไปลูกนึงจะเป็นขวดน้ำก็ได้ นอนราบลงไปเลยนะครับ หัวเอนขึ้นมานิดนึงนะครับ เตะขาขึ้นชิดกัน กางขาลง ขากว้าง เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหม ดัมเบลที่อยู่ตรงกลางหรือว่าขวดน้ำเนี่ยเอาไว้แบ่งระยะซ้ายขวานะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ อ่าลองดูยากไหมครับ อันนี้ก็คือจะฝึก หน้าท้องหลักๆ ท้องขานะครับ ได้แกนกลางนิดหน่อย แต่ว่าจะเก็บหน้าท้องสุดท้ายเนี่ย อยากกระชับท้องล่างหายลองเล่นท่านี้ดู ยกหัวเกร็งท้องบนนะครับ ยกขาเกร็งท้องล่างนะครับ ฝึกแยกประสาทกว้างชิด กว้างชิด มันก็จะยากขึ้นนิดนึงนะครับ ลองดูก็จะเกร็งท้องได้มากยิ่งขึ้น เวลาขากว้างลงมาเนี่ยหายใจเข้า เวลาเตะขึ้นหายใจออกนะครับ เอามือวางไว้ระหว่างสะโพก ล็อกตัวนิ่งๆเลยนะครับ ถามว่าเล่นบนเบาะได้ไหมง่ายกว่านะ เล่นกับพื้นยากท่านี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราทดสอบมาแล้วนะครับ ลูกค้าบอกเองว่าโหยเล่นกับพื้นยากกว่า ก็เลยจัดให้ ยากๆหนึ่งท่าไปเลย รู้เรื่อง ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตนะครับ ลองทำตามดูนะครับ โปรแกรมนี้รู้เรื่องครับทั้งตัว